ข้อที่สอง สามกำลังลบหนึ่งแล้วลบสามหารด้วย รูทสามลบ รูทสามยกกำลังลบหนึ่งเนี่ยมีค่าเท่ากับเท่าใด สามยกกำลังลบหนึ่งเนี่ยหมายความว่าเศษหนึ่งเนี่ยส่วนด้วยสามอยู่ แล้วก็ตัวนี้ก็เปลี่ยนรูปด้วยเช่นกัน เราจะเห็นได้ว่าตัวเนี้ยเมื่อเราแยกรูทแล้วอ่ะตัวล่างจะติดกล เราก็เลยนำรูทสามเนี่ยคูณทั้งบนและล่างเพื่อให้ตัวส่วนเนี่ยไม่ติดกล แล้วจากนั้นเราก็ทำตัวส่วนตัวนี้กับตัวนี้ บวกลบเศษส่วนปกติ ทำส่วนให้เท่ากันเราจะได้ว่าเศษหนึ่งส่วนสามลบเศษเก้าส่วนสามหารด้วย สามรูทสามส่วนสามลบ รูทสามส่วนสาม แล้วข้างบนเนี่ยเราลบแล้วอ่ะจะได้เป็น ลบแปดส่วนสาม ทั้งหมดตรงเนี้ยหารด้วยสองรูทสามส่วนด้วยสาม เราจะเห็นว่าสามตัวนี้กับสามตัวนี้เนี่ย ตัดกันได้ เราก็จะเหลือแค่ ลบแปดส่วนสองรูทสาม ซึ่งเราก็จะทำตัวส่วนให้ไม่ติดกลโดยการคูณรูทสามทั้งบนและล่าง แล้วก็ตัดทอนให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำ เราก็จะได้ว่า ลบสี่รูทสามส่วนสามซึ่งตรงกับข้อที่สองเพราะฉะนั้นข้อสองจึงตอบสอง